สวัสดีค่ะพี่น้องตอนสายๆมื้อนี้ก็กินข้าวคือเก่าแล้วค่ะ
เอามา
อันธิดาลาวนี่ก็รอบที่สี่ค่ะแต่ว่าฮอกก็สี่โมงสิบโมงเด้แต่ว่ากินข้าวรอบที่สี่แล้วค่ะ
เอามา สองร้อย
จิเพน
ธิดาลาว กับศิษย์พี่พ่อเค
มาทวงเงินเด็กหน่อย
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน มีไรวัน คนสวย
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
บัดนี้ปลาพี่มังกรเป็นผู้ไปตกเบ็ดมาสู่หมู่กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
จำเนี่ย
กับน้องปรารถนาผัดผักบุ้งแซ่บแซ่บค่ะนั่น
สำบายดีค่ะ
บองปลาแดก สารพัดอาหารค่ะ ในถาดในจาน เขากี้ปรารถนากี้ให้มื้อเช้าค่ะ ตอนตอนเช้านี่กินแซ่บแซ่บมันนิ่มบัดทีนี้ลืมเอามาใส่ถุงกับข้าวมาไว้ทางในลมพัดแข็งค่ะ
เพราะตอนนี้นะมัน มันเป็นไงครับตอน
ตอนนี้นี่ สิดึกใส่ไอ้เคอยู่ค่ะ
แข็งแข็ง
มันกินไหนอยู่ครับ
อันนี้คือข้าวใหม่ของเคเพชรอนันต์ได้มาจากบ้านคุณแม่น้องกิ๊บเก๋เด้อค่ะ
อันนี้เนี่ย มันเขียนว่าเอียง
อ่อนอ่อนเด้อเคเด้อ
ไปลากเอาเลย
ข้าวแซ่บอีหลีค่ะนี่
เขียนว่าเอียง
ไปลักเอาข้างทางมันล้านข้าวแม่นบ่นี่
แม่งครับมาสร้างวันเนี่ยจอด
พี่แพท
จอดแวเอาข้างทาง
พี่แพน พี่แพนที่เป็นสีเหลืองเป็นแดน
หาลักข้าวอย่างเดียวเลย
ครับ
เซอร์เป็น
ผู้ใดข้าวเสียนำข้างทางก็บ่ต้องสงสัยเด้อค่ะ
กระเทย กระเทย
ระหว่างจาก
อืม
ย่างซุ่มน้อย
อืม
เขาคอว่าง มาอาจสามารถก็มาลอยเอ็ดลาดออกมานี่แหละครับกันเขาไว้เสียกับ ดีแม็กขั้นดำๆแล้วมันโจมอ
<laughs> เขานำมาอีหลีเด้อหามไว้เป็นเรื่องเด้อ
โอ้
<laughs> ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็
ผู้ต้องหารับสารภาพแล้วสิว่าดิ
เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วช่วงบ่ายมื้อนี้เฮาก็ยังมีงานถ่ายหนังอยู่ค่ะ
กิน ยังรีบมาให้พี่ก่อน
ไปถ่ายหนังอีกคือเก่าหนังสั้น
พาน้อง
หนังสั้นอีกคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่า
พี่พูดดีค่ะค่ะ
พี่น้องเฮาก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม หนังช่วงไอ้อิหยังก่อนหนูให้อีหล่าเป็นผู้บอกกันน่ะ เรื่องหยังก่อนลูก
สำนึกรักบ้านเกิด
ตอนไหนลูกตอนไหนคะ
ตอน
กตัญญู
โอ้ ตอนกตัญญูเด้อค่ะ
ค่อยจำดีขนาด
เฮาให้อย่าลืมเข้ามาติดตามกันเด้อค่ะ ในช่วงในในช่องไหนลูกในช่องใดที่เฮาสิได้เข้าไปติดตามบอกพี่บอกน้องเฮาได้
พระพูดสีไม่ได้ค่ะ
เอ่อไอ้อันนั้นเฮาเท่าใดก็ลูกฮึค่าข้าวส้มเฮาเท่าใด
ยี่สิบเก้าคะแนน
สาวเก้าคะแนน
ยี่สิบเก้าคะแนน แต่ถ้าผู้ใดอั่นติดตามแล้วโอนโอนสลิปมาให้ในช่องแม่พึ่งพ่อฟูนี่เนาะแม่นบ่
สลิปบ่เอาดอกหาซื้อเลาะตลาดก็ได้
ติ ติเอา
คนละสลิป <laughs>
เอาเอาอัน โอนไอ้นั่นเด้อค่ะส่งเข้ามา
ไม่ตอบหรอก
ในกล่อง
ตอบ
ตอบทำไมอ่ะ
ข้อความ ปู่ศรีวิไลเพื่อว่า
นี่คนที่หนูทีหลังเป็นแดนเซอร์
เพิ่นสิได้ส่งลิงก์หรือดึงเข้ากลุ่มแหมค่ะเฮาก็สิได้รับชมรับฟังเบิ่งหนังกัน
รีบมาพี่ก่อนนะ
วันที่ยี่สิบเก้านี่เด้อค่ะ
นะ พาน้องสาดน้องสาดคืออะไร
สองทุ่มครึ่งเพิ่นก็สิปล่อยหนังออกมาแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
จั่งใดพี่น้องเฮาก็ฟ้าวๆแหน่เด้อแล้วก็มีเป็นรายสมาชิกเป็นเดือนก็มีเด้อค่ะ เดือนละหนึ่งร้อยคะแนน ถ้าเดือนนั้นมีหนังสามเรื่องก็ได้เบิ่งสามเรื่องพู้นเด้คุ้มค่าเด้ค่ะสามเรื่องสี่เรื่องหรือห้าเรื่อง
เอ้า
นะ
หรือว่ามีอิหยังเกี่ยวกับเพจงานของ
ขอจีแข็งนะ เอาไปจีแข็งนะ
อ่าช่องของผู้ศิวิไลนี่เพิ่นก็
ฮะ
เอ้า
สิได้เห็นก่อนหมู่หมดซุอันซุแนว
แข็ง สลบเลยเด้
ถ้าแม่นผู้ใด เป็นสมาชิกค่ะ แค่ร้อยคะแนนเท่านั้นเอง เข้ามา ได้เบิ่งก่อนหมู่เลยค่ะ
โอ้ย
แม่นหาเรื่องหกเรื่องก็ซ้ำในเดือนนั้นก็สิได้เบิ่งก่อนหมู่ไหมค่ะ
อ่ะเรื่องกล้วยกล้วย
คุ้มค่าเด้ค่ะ แค่ร้อยคะแนนมาเป็นสมาชิกเด้อค่ะ
กินปะกินน้ำปะ
ครับ
เด้อ
มันเทียบรักกินกล้วยครับ
เอาเคเป็นจั่งใดคือยังกินเอากินเอาแท้มันสิจ่อยบ่
เอาอะไรให้หนูให้หน่อย
ฮะ
ยำมันยำมันจ่อยไหม
โอ้ยย้านมันจ่อยเนาะลูกเนาะกินหมดหลายเคราเลยเด้เนาะข้าวเนาะ
ครับ เบิดหลายแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะนั้นกินต่อไปลูกซั่วเฮาสิอ้วนได้ อันผู้จ่อยๆนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะนี่คาบที่สี่เด้อค่ะเด้อจักว่ากินไปใส่ไสเนี่ย ไปเฮ็ดเท่าหนึ่งงานโอ้ยหนูหิวข้าวหนูหิวข้าวว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้แม่พึ่งสั่งห้ามบ่ให้กิน
ได้รับหรือยัง
อุ้ย
ขนม
หึ
ก็เลยให้กินข้าวแล้วก็พาได้ยาวิตามินมาค่ะ
ได้รับยัง เขาส่งมา เดี๋ยว
ไม่รู้ค่ะ
ไปฉีดยาวิตามินแล้วก็ได้ยามากินพร้อมเพิ่นก็เลยกินข้าวแซ่บ
เดี๋ยวพี่ส่งครีม ผิวขาวไปให้อีกนะ
ไผน้อง
อืม
บ่ได้กินอัน
ไผหนูยังโมโหเลย
บ่ได้กินขนมนำแล้วเดี๋ยวนี้
เอาให้แม่ ลองก่อนค่ะแม่ขาวได้นี่แสดงว่ายาดี
อืมคักเนาะ
วิตามินผิวขาวเนี่ยเอาไว้ดี
เอ อ
คันแม่ขาวได้นี่ดี
อ๋อเขาจะส่งมาไหม
ข้าวกินข้าว
คักยานี่ขาย
ใช่
ง่ายนำกันเด้อ
ดีโพด
เดี๋ยวเขาจะส่งให้
ค่ะเด้อพี่น้องเฮา
มันสิตุ้ยบัดนี้ล่ะ
มีโอ้สิตุ้ยติธิดาลาวก็สิตุ้ยเนาะ ธิดาลาวก็สิตุ้ย
เขาจะส่งมาให้ไหมอ่ะ
ใช่
โอ้ยใจดีแท้
ส่งหยังลูกส่งครีมติ
มีแม่แม่ เอฟ ซี คนหนึ่งจะส่งคลิปมาให้หนูค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่าหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เพิ่นจะ
แม่อะไรหนูอ่านไม่ออก
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ใช่ค่ะ
ให้พ่อเคอ่านดูซิ
บังบังอยู่โชว์ความสามารถเองค่ะ
เอาว่ามาค่ะ
อยู่ใช่ละบัด
ธิดาลาวเพิ่นกำลังดีใจตื่นเต้น
แม่สุมีมาทีขอบคุณที่รักกัน
ผู้ใดก็สิชื่อว่าจังซี่
เอามาให้แม่อ่านยายอ่านเหมือนกันนะลูก
สุมีมาทีหลิ
โชว์ความสามารถว่าซั่น
เห็นไหมคะอันนี้
สุมิน
สุมินตาบ่
สุ สุมินตามณี
นั่น
สุมิตสุมินตา สุมิตา มณี ขอบคุณที่รักกัน
เอามาเป็นสุมินมาทีวะ
สุมิก็ได้เอาลูกอ่ะถ้าจะอ่านแบบนั้นก็สุมิตา
จะขอบคุณ
มณีสุมิตามณี
ขอบคุณคุณแม่สุมิตามณีมากๆนะคะ
ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ คุณแม่ยังไงคือสิผู้งามแถมมันเป็นสาวอยู่
ที่ ที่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 ส่ง
สวยมากเลยนะ
ที่ส่งสายที่ส่งสร้อยคอมาให้แม่พึ่งอันนั้นแล้วก็ตุ้มหูอันนั้นน่ะ
โอ้อันนั้นน่ะแม่เอมม่า ถ้าคนนั้นก็แม่เอมม่านะคนนี้หรือเปล่า
รองเท้าที่พี่ส่งมาให้หนูใส่ได้ไหม
อ๋อคนนี้เองนี่คนสวยๆนี่
แล้วสร้อยคอ
สร้อยคอ
ครีมหลอดสีชมพูกับสีดำใช่คนนี้
โอ้คนเดียวกันแต่ทำไมสวยจังหนูจะไปเรียกคุณแม่อยู่บ่นี่แต่ก็เรียกคุณแม่ไว้ก่อนเถอะ
เอ้า เอิญแม่คือเก่าอะละ
เออเพราะว่าเพิ่นว่าผู้งามแท้ สันดีก็ยายสิว่า อ๋อ สุมิสุสุ อ่านอ่านสุมิตามานี่ก็ได้ ขอบคุณที่รักกัน
อู้เก็บเป็นเงินห้าบาท
โอ้ย
ของหนูนี่เหรอ
เมื่อ
ขอบคุณหลายๆแทนน้องธิดาลาวหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ต้องหนูนี่ เนี่ยเงินตา
หากรการรองเท้าเทิงรองเท้าเทิงสร้อยคอเทิงครีม
กี่ตู้
ครีมยายขอทานำก็บ่ได้ยายก็อยากขาวคือกัน
บ่ได้
ขอทาจักซองแหน่ว่าซั่นบ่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 หนูสิทาผู้เดียวให้หนูขาวซะพะนะ
หนูว่าเงินไผเมื่อกี้
ไม่ไหว
แม่
อ่ะ
หือ
หนูบอกว่าเงินหนูบ่
มีมีมี
สมโอ
บ่แม่นเป็นเงินตาตาบอกว่าพระเจ้าแผ่นดินใส่แว่นตาอยู่เงินตาตาว่า
อยู่นำแม่นี่ <laughs> ตาคือวางสั่นธิดาลาว
อืม
มีอยู่บ่อันบ่ใส่แว่น
แม่สมโอนี่เฮาเฮาปาดแบบนี้หรือเฮาปาดกลมๆ
ได้ปาดอันปาดกลมๆก็ได้ปาดรอบก็ได้ปาดฉีกก็ได้ปาดฉีกจะ
อันไหนดี อันไหนดี
กระพาก็บัง
ง่ายกว่า
ปาดฉีก
โม่เนี่ย
บ่หมายถึงว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงามมันจั่งสิแบบคือจั่งร้านเขาเฮ็ดแหม
<laughs> อืมอืมเอาเอาเอา
อ่ะ
ใช่
อัน
มันมีสูตรนะมันต้องมี
ค่ะ
อืม
เทคนิคนะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยลูกที่คุณแม่เมตตาส่งมาให้โอ้ยให้ยายขอท่านำแน่เด้อยักซองสองซองแน่อักท่าแต่ผู้เดียวหลายธิดาลาว
เฮ้ย
ยายขอท่าน้ำยายน่ะมันหมดเวลาแล้ว
ไปทางน้ำนะ
บ่ทันแล้ว
ท่าใดก็บ่ขาวดอกบ่นะ
เอากับบ่ทันบ่ตึงบ่เต็งตึงความ
ใจ
<laughs> โอ้ยเอายังมาถึงแล้วเนาะกันฮอดรุ่นนี้แล้ว
มาฮอดวารินสิโทคุยนำ
<laughs> รุ่นนี้เขาเอิ้นรุ่นไม่ใกล้ฟังแล้วอีนาง <laughs> จักสิตกขัวมื้อใดนี่นี่รุ่นนี้ <laughs>
แปลว่าอีหยังคะ
ขอบใจมาฮอดวารินสิโทรคุยนำ
แม่นหยังล่ะลูก
ว่าเรื่องไหนคะ
ผู้ใด
วารินมันก็อยู่อุบลนู่นแหละเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดลูก
คน ใครอะธิดา
คุณรักค่ะ
ใครล่ะลูก
อืม
อ่านชื่อเพิ่นตัว
เป็น เอฟ ซี ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อ่านภาษาอังกฤษติ
เป็นพ่อแม่แม่เอฟซี
เอาพอเคเด้ตะเก่า
เออคือว่าถาม
อุ้ยถามพอเคได้ไหมลูก
ถามเป็นหยัง
เจ้าของภาษาได้นั่นลูก
เอกภาษาได้นี่
อืมพ่อพ่อเคเป็นเจ้าของภาษาเด้อ
เออภาษาหยังล่ะถามแล้วเนี่ย
จับหูดใส่กันเบิดเลย
เออธิดาแล้ว
อืม
ถามพอเคเนี่ยภาษาใด
อ๋อ บ่บ่เชื่อหนูก็หูแล้วล่ะ ตัวอะไรคะ
อืม
ตัว T
ไป
ไหน
T N หนึ่ง
เอาตัว ไปเอาสันตัว
T N หนึ่ง
อื ม
N I O K
อืม
อืม
พูดแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย อ้ายอันพอศิษย์พ่อกับศิษย์ลูกกำลังสิพากันแปลภาษา
อีพี่สาว
ศิษย์พี่สาวว่าซั่น
อี
โอ้เพิ่น
ป๋ามกินหยังมาขี้คือดำเนี่ย
กินหญ้าลูกมันกินหญ้า
อ่าเพิ่นชื่อว่า
อย่าไปเคลียร์แม่ล่ะ
เดี๋ยวคิดกัน
คิดก่อนว่าซั่นบัดนี้ เอาละ
อันนี้นะ
เอาแล้ว
แม่นุ่นคะหนูกินหมากอันนี้หนูจะชอบมากนี่ โดยเฉพาะแบบนี้นะ
อ่า สอบก็กินแหน่
ชอบฮักดิน
ว่ามันสอบหักเล่นเด้อ
มันเสียงเปาะค่ะ
อืม หมากลิ้นไม้
ขอบคุณค่ะ
บ่ชอบบ่บักกอก
อยู่บ้านบักหลายเลยดิตาต้อยมาได้จักหน่วยล่ะ
ชอบบักกอกบ่
บักหลายเลย
ชอบประกอบ
เอาใหม่มันต้องหาไม้ยาวๆไป
ว่าเป็นอย่างค่ะ
บักกอกน้ำ
ทางเทิง
ชอบชอบ
คนนั้นน่ะ โอ้
คือบอกคือของเขาเฮ็ดแบบเนี้ย
ปาดบ่ถึงเนาะปาดลงบ่กรีดบ่ฮอดเนาะปาดลงอีก
โอ้ยเอ้ยจะมันเจ้าบ่สร้างแล้ววะนี่ผมสิปาดให้
โอ้พุ่นน่ะโอ้ผู้เพิ่นสร้างเอาไปเด้ไปเด้ไปได้ไปหาผู้สร้าง
อ้าวโอ้ย
แค่มันบ่สร้างให้
เออเนาะ
อ่ะ
อืม
โอ้ยแค่มันปาดผู้ให้คือเจ้าของครับ
อืม แม่มึงนี่มึงจะจื้อบ่บาดทีนี้ มึงจะจื้อไหม
โอ้ ยน้อ อ
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮา อย่าแลมโอ้โอ้โอ้
เจ้าก็ปาดเปลี่ยนไงให้
เฮ้ย <laughs> เนาะ
บ่บ่เหาะนำดอก คันเนาะ
อืม
ธิดาลาว
เดี๋ยวตอบคอมเมนต์พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันนะคะ
ค่ะ ดีใจมากใช่ไหมคะ ที่คุณแม่เอมม่าจะส่ง
ดีใจมากค่ะ
ครีมมาให้
นางบัวเอ้ยนางบัวผันใครคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋ออ๋อรู้รู้
รู้ว่าไผเหรอ
ก็คนที่ทำงานโรงงานวารีทิพย์
โอ้เมืองลาวบ่ลูก โอเค
ใช่โรงงานแม่เตือนอ่ะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยน้องธิดาลาวเพิ่นดีใจที่
คิดหอดคือกันจ้า
คุณแม่ เพิ่นสิส่งอั่นครีมมาให้เพิ่นเคยส่งมาแล้วล่ะค่ะ อันใช้ผู้เดียวแพงแพงยายขอใช้นำก็บ่ได้เอาให้ขาวๆซะเด้อธิดาลาว
ค่ะ
ให้ขาวๆงามซะเด้อนี่
โอ้ยบ่บ่ใส่กับเขางามเก่า
อ๋อ โอ๊ยเว้าถอดแหลปื้อๆอยู่ โอเคค่ะ
แหละปื้อๆในหน้าตา
เอ่อคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>